XMAX ออกรถฟรีดาวน์ที่นี่ของจริงขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์มีจริงแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูเก็บเงินดาวน์ไว้ซื้อ iPhone 17 เถอะ ปี 24 สีเหลืองฟรีดาวน์ที่นี่แหละขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ฟรีดาวน์ไม่พอ ค่าจัดค่าโอนก็ไม่ต้องเสีย เพราะเราจ่ายให้ ชมพูบานเย็นหวานแหวว ขอนแก่นส่งให้ฟรีด้วย สีแดงแรงฤทธิ์ของแต่งแน่นออกรถฟรีดาวน์ม่วงก็มา ส้มก็มีฟรีประกันรถหายให้อีก 1 ปีเต็ม ฟรีดาวน์แล้วก็แถมของแต่งให้ด้วยทุกคันจัดทรงไม่ต้องแต่งเพิ่มนะจ๊ะจะสีดำดุแบบนี้ หรือสีน้ำเงินกันดั้มจะเอ๋เจอสีเขียวด้วย ฟรีดาวน์ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นี่ขาวหรือดำนี่แสงหรือเงา ที่นี่ออกรถฟรีดาวน์ฟรีจริงๆ ไม่เชื่อ ทักมาได้ ไฟแนนซ์อนุมัติมารับรถไม่เสียเงินสักบาท คืนเงินจองให้ด้วย ไม่ได้มีแค่โฉมใหม่นะที่ฟรีดาวน์หล่อๆแบบนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้คือ XMAX 21 คันที่เรามี และรถที่ฟรีดาวน์ทั้งหมด 21 คัน สนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 087 722 376 เบอร์โทรร้าน 043 004411 บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้ ตรงชื่อร้านที่นี่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ฟรีจริง ฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีจัด อย่าลืมติดต่อมาสาย XMAX อย่าพลาดที่นี่ขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์ครับ